สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้แคทจะมาแกะของขวัญคูโบต้านะคะ มี
ค่ะ
คู่หูมาช่วยเปิดของขวัญคูโบต้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
ของขวัญชิ้นแรกการ์ดอวยพรค่ะ ชิ้นที่สองหมอนรองคอค่ะ เดี๋ยวแกะให้อาลองเลยค่ะ
โอ้ยมันสบายนุ่มนิ่มมากเลยค่ะ
ชิ้นต่อไปนะคะ ปฏิทินคูโบต้าค่ะ และตามด้วยพัดรถขุดคูโบต้า และก็หมวกกันแดดค่ะ สวยสุขใจมากเลย แล้วนี่อะไรเอ่ย อ๋อกระเป๋าผ้า และตามด้วยแยมกระเจี๊ยบ และนี่อะไรเนี่ย
และตามด้วยคุกกี้ไลบรารีค่ะ
ต่อด้วยกล้วยฉาบสอดไส้มะขามจ้า ชิ้นต่อไปอะไรนะ
ต่อด้วยลำโพงบลูทูธคูโบต้าจ้า น่ารักมาก
ชิ้นต่อมาเลยจ้า น้ำมันคลายเส้นค่ะ เดี๋ยวให้อาไปใช้นะคะ และนี่คือพวงกุญแจน่ารักมากเลย ส่วนอันนี้คือผ้าคาดหัวค่ะ ให้อาลองสักหน่อยค่ะ และนี่อะไรนะ
ข้าวพองๆจ้า
ชิ้นต่อไปเลยค่ะ เสื้อสวยๆจากคูโบต้าค่ะ โอ้โห ให้มาหลายตัวมากเลย มีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวนวดข้าวหรือของอะไรนะคะโอ้โหมีแต่เสื้อการเกษตรชีวิตดีๆค่ะ ใส่แล้วสวยปังค่ะ แล้วก็ใส่ รัวๆไปเลยนะคะ หูให้มาแบบจุๆหมดแล้วค่ะกล่องแรกนะคะโอ้โหเสื้อคลุมก็สวยมากเลยค่ะแจมมาลุ้นกล่องยาวต่อไปเลยค่ะโอ้ยอันนี้คือบัตรกำนัลค่ะทุกคนโอ้โหยังมีเสื้อหลงมาอีกนะคะหนึ่งตัวนะคะไอตัวนี้สวยมากเลย คนใส่ก็สวยค่ะหูต่อไปก็แก้วน้ำนะคะ หูสวยมากจุๆเลยค่ะอุ้ยสุดท้ายนะคะ หมดแล้วค่ะหูนี่เก้าอี้อร่อยของคูโบต้าค่ะหูขอบคุณของคูโบต้าให้มาแบบสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ขอให้คูโบต้าอยู่คู่กับชาวไร่ชาวนาเกษตรกรไปนานๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เฮงๆ ปังๆ สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ